เจ้าอ้วนมาให้ย่ากอดหน่อยลูก ย่าขอโทษนะลูกนะย่าไม่มีปัญญาหาเงินให้หนูลูก
ยังไม่ต้องร้องครับไม่เป็นไร หนูเรียนแค่นี้ก็พอแล้วครับ
โอ้ลูกเอ้ย ต้องร้องลูก จะหนูเอ้ย แล้วเราจะเอาไงกันดีอะลูกเรื่องสอบเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันเลยครับย่าครูส้มจีบอกว่าที่โรงเรียนมีทุน
ทุนอะไรอะลูก
เด็กเรียนดีแต่ยากจนครับ
แต่หนูก็เรียนไม่เก่งนะแล้วหนูจะได้เหรอครับ ค่าเทอมของหนูมันเท่าไหร่อะลูกพันเท่าไหร่อะลูกเอ้ย
3,800อะครับหนูรู้ว่ามันเยอะสำหรับย่าหนูเข้าใจอยู่ครับ
เฮ้ยเจ้าอ้วน ยากำรุเป็นปัญญาที่ไหนแล้วลูก
ไม่เป็นไรครับย่าหนูได้เรียนแค่นี้ก็ดีแล้วทำงานช่วยย่าหาเงินก็พอแล้วครับ
ย่าต้องไปหางานทำ จะได้เงินเพิ่มมาให้หนูลูก
ย่าแก่แล้วไม่ต้องหรอกครับหนูเรียนแค่นี้ก็พอ
เจ้าอ้วนมาให้ย่ากอดหน่อยลูก ย่าขอโทษนะลูกนะย่าไม่มีปัญญาหาเงินให้หนูลูก
ยังไม่ต้องร้องครับไม่เป็นไร หนูเรียนแค่นี้ก็พอแล้วครับ
โอ้ลูกเอ้ย ต้องร้องลูก สักวันหนึ่งต้องมีโอกาสเป็นของเรานะลูกจำไว้ลูกขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะ
ครับหนูยังหวังว่าจะได้ทุนเรียนอยู่
ครับย่าก็ภาวนาไว้นะลูกนะขอให้หนูได้ลูกนะ เงียบลูกไม่ต้องร้องลูกนะคนเก่งของย่า
ไปหาอ้วนดีกว่า ป่านนี้คงเครียดน่าดู ไปให้กำลังใจ ตีนอยู่บ้านไหม
โยเข้ามาเลยปุกกี้
โอเค อ้าวคุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหนูนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปุกกี้มาทำอะไรอ่ะ
ตีนร้องไห้เหรอ ตาแดงๆอ่ะ
เปล่าเราไม่ได้ร้องจริงๆ
ย่ากำลังเครียดที่จะอ้วนไม่ได้สอบ ไม่รู้จะทำยังไงดีลูกเดี๋ยวจะเอาของเก่าไปขายวันนี้วันเสาร์ลูกรถก็จะมาวันนี้
ของเก่า มีอะไรบ้างอะคะที่ขายได้
ก็มีขวดน้ำกระดาษ ของต่างๆอ่ะที่มันเก่าๆแล้วย่าก็เก็บขายลูกจะได้เอาเงินมาจะได้ค่าข้าวค่าผัก กินน้ำพริกกับเจ้าอ้วนมัน
โหลำบากมากเลยนะคะเนี่ย ตินสู้ๆนะ
ขอบใจมากปุกกี้
คุยกันไปก่อนนะลูกเดี๋ยวย่าจะเตรียมของเอาไปขายนะลูกนะ
ย่าครับไม่เป็นไรครับเตรียมให้หนูเดี๋ยวหนูเอาไปชั่งเอง
พวกกระดาษหน้าห้องเอาขายให้หมดเลยนะลูกเดี๋ยวย่าจะเตรียมไว้ให้นะครับ
ครับ
ตินพวกขวดมันขายได้ด้วยเหรอที่บ้านแม่เราเพียบเลย
แม่เธอเก็บไว้ขายอะดิพวกขวดใสต่างๆอะมันได้เงินอยู่นะ
ถึงว่าเก็บเต็มบ้านรกไปหมดเลย
ไม่ได้ลกมันได้ตังค์มัวแต่คุยเราไปทำงานก่อนนะ
มาเดี๋ยวไปช่วย
ปุกกี้ยกไหวเหรอ
โหอย่าดูถูกกัน
ปะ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 
ของเก่าครับรับซื้อเชิญทางนี้ วันนี้ไม่มีใครเอาของเก่ามาขายกันเลยเหรอ
ตินร้านเขาอยู่ตรงไหนอะ
นั่นไงจอดรับซื้ออยู่ตรงนู้น รับซื้อของเก่าเปล่าครับ
ใช่ใช่มาทางนี้เลย อย่าไปใช้บริการเจ้าอื่นนะเขากดราคา
ของลุงราคายุติธรรมเหรอครับ
พูดแล้วไม่อยากจะคุยใครๆอ่ะเขาก็ขายกับลุงทั้งนั้น
โมหรือเปล่าที่รถไม่เห็นมีใครเอาอะไรมาขายเลย
เศรษฐกิจไม่ดีอะไรมันก็แย่ปกติอ่ะเต็มรถทุกวัน
ฝุ่นเต็มรถเหรอคะ
ใช่เฮ้ย มาตลกอะไรเนี่ยมาดูตาช่างเดี๋ยวหาว่าโกง
ไม่เห็นมีตัวเลขอะไรขึ้นเลย
ก็ยังไม่ได้วาง
ปุกกี้เธอไปกวนลุงเขาทำไม
อ้าวเหรอ
ดูกันนะเดี๋ยวหาว่าโกง กระดาษเท่าไหร่ดูกัน
3 โล 3 ขีด
แถมให้เป็น3 โลครึ่งเลยก็แล้วกัน
เฮ้ยก็เจ๊งอะดิปัดโถลูกค้ายิ่งไม่ค่อยมี กระดาษ6 บาท3 โล 3ให้20 บาทแล้วกัน
20เองเหรอ ขอบคุณครับ
ตีนนู่นเหลือตะกร้าพลาสติกอีก
อ่ะเดี๋ยวช่างอนุให้
โหก็คิดว่าจะได้ 4-5 พัน
ขายเศษทองเหรอหนู 4-5 พันน่ะ
ถามจริงหรือเล่นตลกเนี่ย
ก็ไม่รู้ไม่เคยขาย
อ่ะดูนะช่างรวมกันเลย
2 โล 4
เหมาไป10 บาท
ฮะ10 บาทเองเหรอ
เพิ่มอีกหน่อยสิคะ
อ่ะ15แล้วกันแค่นี้ก็ไม่มีกำไรแล้ว อ่ะ15 บาท ถือว่าเยอะแล้วนะเจ้าอื่นให้2 บาท
ขอบคุณครับลุง
กลับไปดูที่บ้านนะว่ามีอะไรขายอีกลุงจอดตรงเนี้ยแค่10 โมง
ครับ มาปุกกี้
ของเก่าๆรับซื้อนะครับ
โหตินได้เงินกระหย่อมกระแหยมอ่ะ
ก็ได้ประมาณนี้แหละ
ไปบ้านปุกกี้กัน
ไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ ตามมานี่แม่เก็บของไว้หลังบ้าน
ปุกกี้เธออยู่บ้านหลังนี้เหรอ
เปล่าแม่เขาซื้อไว้
ดีเนาะซื้อไว้ไว้เก็บของ
ไม่ใช่หรอกแม่เขาซื้อไว้เก็งกำไร
เผื่อขายต่อ โอ้ยขวดเพียบเลยอะ
ใช่เยอะไหมล่ะน่าจะได้หลายบาท
เสียงมันดูก้องๆนะปุกกี้
เออไม่มีอะไรหรอก
แม่เธอไม่บ่นเหรอ
ไม่บ่นหรอกเพราะไม่มีใครบอก
เอ้า
เดี๋ยวไปขายไปสิ มาช่วยกันยกเร็ว
มีแบบนี้ด้วยเหรอ ปุกกี้แม่เธอไม่ว่าเหรอ
เออเดี๋ยวปุกกี้ไปบอกเอง
เขาจะเก็บเอาไว้ไปขายเองหรือเปล่า
โอ้ตินอย่าถามเยอะ เออปุกกี้อนุมัติแล้วเนี่ย
ป้าป้าป้า
หมดเนี่ยคงได้หลายบาท
ใช่ใช่ใช่ ลุงครับพวกเราเอาขวดมาขายเพิ่ม
โอ้เพียบเลยดีมากดีมาก วันหลังถ้าจะเอามาขายต้องเหยียบก่อนนะแสดงว่ามือสมัครเล่น
แม่หนูเขาเป็นคนเก็บค่ะ
อ่ะดูขายเหมารวมฝาเลยนะ
3 โล 3
กงตาช่างปะเนี่ย
แน่ พูดแบบนี้มีฟ้องได้ง่ายๆนะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะประมาณ500อ่ะ
500ที่ไหน30 บาท
ฮะ30เพิ่มหน่อยไม่ได้หรอครับ
โอ้ย30ไม่ขายแล้ว
งั้น40 บาท40นะเพิ่มให้เต็มที่แล้ว กำไรยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
ขอบคุณครับ
มีอะไรก็เอามาขายอีกนะ
โอ้หมดบ้านแล้วครับ
เหลือแต่ผ้าคีริ้วอะค่ะรับไหม
ไม่เอาอ่ะผ้าคีริ้วเศษลงเศษเหล็กพลาสติกได้อยู่
ปะติน
อาปุกกี้ตังเธอ
ไม่ต้องเก็บไว้
รับซื้อของเก่าครับเปิดให้บริการ
ปุกกี้ทำไงดีอะได้เงินมาแค่นี้เองไม่พอจ่ายค่าเทอมหรอก
ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ววะ
เนี่ยดูดิ75 บาทเอง
เดี๋ยวปุกกี้ยืมเงินแม่ให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนเห็นครูส้มจี๊ดบอกว่ามีทุนเรียนดีแต่ยากจน แต่เราก็เรียนไม่ค่อยเก่งอ่ะไม่รู้จะได้หรือเปล่ากลัวห้องอื่นได้ไป
ปุกกี้เชื่อว่าตินต้องได้ทุน
ขอบใจนะที่ปลอบใจเรา ความหวังมันเลือนลางเหลือเกิน
ไหนบอกว่าไม่เศร้าแล้วไง
ไม่เศร้าไม่เศร้า
ก็ทำตัวให้เหมือนพระอาทิตย์ไง
ทำไงอ่ะ
พระอาทิตย์นะมีทั้งขึ้นแล้วก็ตกเหมือนชีวิตเราไงที่เลยก็ต้องมีดีแล้วก็มีระวังว่า
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นถ้าดวงเราจะได้เรียนต่อก็คงจะได้ทุน
ได้อยู่แล้วไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวปุกกี้เลี้ยง
ขอบคุณนะปะ
จะได้สักกี่บาทนะเก็บมาหลายเดือน ช่วยกันหน่อยนะเจ้าเอ๊ะเอ็งคือตัวอะไรอะว่าไงเอ็งคือตัวอะไร
มันคุยกับใคร
ถามไม่ตอบ
เฮ้ย เอ็งเป็นไรบ้าหรือเปล่า
ว่าไงถามไม่ตอบ
ตัวเนี้ยแลคคูน
คาวาไม่ใช่และขาน
อุตตะมีห่านด้วย
หยุดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันไปบวกลบ
กำลังจะเล่นเลยตัวขัดมุก
ขันมุกเดี๋ยวก็เงาหรอก
ไอ้ยังเล่นกับเขาด้วยเหรอ
ทางมันมาถ้าไม่เล่น เดี๋ยวคนทางบ้านไม่หาชิมิ
ใช่
สรุปจะมาช่วยตินหรือพวกเองจะเล่นตลก
ก็นางเป็ดมันเล่นอะ
ฮะข้าว
คนเดียวเลย
เล่นที่ไหนนับตังค์อยู่เนี่ย 700,000 กว่า
ปล่อยมันเยมโลให้มันเพ้อไปคนเดียว เราไปนั่งนับตังค์ตรงนั้นดีกว่า วิเยมโลกระปุกใหญ่มาก ในนั้นน่าจะมีหลายพัน
อย่าเพิ่งพูดแบบนั้น
ทำไมอ่ะ บ้านเองมีตังค์ไม่ใช่เหรอ
ช่วงนี้โดนแม่แบน ผลการเรียนไม่ดีแม่ไม่ค่อยให้ตังค์เลย
สู้เอลนิดไม่ได้หรอก550,000
เดี๋ยวเมื่อกี้เองบอก700,000ไม่ใช่เหรอ
ตลาดโลกอ่ะค่าเงินมันผันผวนขึ้นลงไว
ไปนับตังค์ตรงโน้นดีกว่าเยมโลมา
เฮ้ยรอด้วย
เยมโลจะลังเลอะไรจะเปิดก็เปิดดิ
มันจะดีเหรอ
เออเปิดเลย
โอ้โหเฮ้ยมีเพียบเลยอ่ะ
เอ็งเห็นแล้วเหรอ เห็นแล้วจะหนาว
เทเลยยำโลหลายพัน เฮ้ยเทออกมาให้หมดดี
เออ อยากกักเงินดิไม่อยากช่วยเพื่อนเนาะ
เออ เทให้รู้ก็ได้ เห็นยังบอแบ
เฮ้ยระดับเจ๊ไม่มีเหรอ
ก็บอกอยู่ว่าแม่ไม่ค่อยให้
ว้าย ดูของฉันนี่350,000
เดี๋ยวนางเป็ด ครั้งแรก700,000ครั้งที่สอง500,000ครั้งสุดท้าย350,000
เออค่าเงินมันผันผวนเร็วดีจริงๆ
มาไม่ตลกและนับตังค์ งานนี้ต้องช่วยตินให้ได้
พวกเองไม่คิดจะเก็บแบงค์ร้อยแบงค์พันกันบ้างเหรอถามจริงๆ
ที่พูดอะดูตัวเองหรือยัง
ฮะดูบ้างยัง
เออช่วงนี้ช็อตเว้ย ก่อนหน้านี้ก็ไม่มาเดือดร้อนนะอ้วน
เฮ้ยหิวข้าวอ่ะมีใครสั่งข้าวไว้ยัง
ข้าสั่งไปแล้ว3 กล่อง
รู้งานดีไปกินข้าวกันดีแล้วอุดหนุนเพื่อน
ไปแล้วหิว
เอ็งสั่งข้าวร้านใคร
ก็ต้องร้านเพื่อนดิ
โอ้ย สั่งอาหารกันทีไรช้ากันตลอด
หวัดดีเพื่อน
นี่กับข้าว
ตินพวกเรามีอะไรจะให้ด้วย
เฮ้ยค่าก่อน
หยุดเลยตินพวกเรารวมเงินเอามาให้
นี่
หยุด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 เราไม่เอาเงินใครทั้งนั้นแหละแค่พวกเธอมาอุดหนุนร้านเราก็พอแล้ว
ดีงั้นเก็บ
นางเป็ด
เออตั้งใจให้
ถ้าเกิดเพื่อนไม่เอาอ่ะ
ก็ดีไง
เฮ้ย นางเป็ด
เออ เราไม่เอาจริงๆ เงินพวกเธออะเก็บเอาไว้ยามลำบาก เราไม่รบกวนหรอก
แต่อยากช่วยจริงๆนะ
ตินรับไป
มันจะดีเหรอ เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดเราเดือดร้อนเรื่องเงินอะเราขอยืมพวกเธอก็แล้วกัน จะได้ไม่เสียน้ำใจพวกเธอด้วย อ่ะ เอาคืนไป
<laughs> ถ้าไม่รับเงินแล้วก็
เอ็งมีแผนชั่ว
เฮ้ย จะช่วยเพื่อนก็มีแผนดีดิ ลูกศิษย์เองก็มีแผนเหมือนกันเหรอ
มีหัวเราะตามอาจารย์เฉย
ตินทั้งหมดเท่าไหร่
120อ่ะ เอาน้ำด้วยเปล่าอ่ะ
ใช่
ๆเทนนิสจ่ายไป
135
ได้ วันนี้เราจะเปย์เพื่อน นี่100ขาดอีก35
เอ็งไม่คิดจะให้ติปเพื่อนเลยเหรอ
ก็ตินบอกไม่เอาเกิน
เราแยกข้าวกับข้าวมาแล้วนะ
โอ้โห น่ากินเวอร์
คือของข้าถุงหนึ่งไม่ใช่หรือ เอาของข้าคืนมา
อ่ะ มีน้ำใจแบ่งให้ถุงหนึ่ง
มันของข้าตั้งแต่แรกแล้วไหม
ติน เดี๋ยวนี้เดลิเวอรี่อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ ช่วงนี้เขางดกินที่ร้านกันอ่ะ เราขอบใจพวกเธอมากเลยนะ ที่เอาเงินมาให้อ่ะ
ตินตินตินความคิดข้า
แหมเอาเครดิตให้ตัวเองเลยนะนางเป็ด
เราขอขอบใจเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะ เรามีเพื่อนที่ดี
ไม่เป็นไร
ความคิดข้า
เฮ้ย